ไฮโซดาราชอบกินดาวโป๊ เมล กิบสัน หลังจากหย่าร้างกับภรรยาที่ใช้ชีวิตคู่กันมาถึง ยี่สิบแปด ปี ไปมีความสัมพันธ์รักกับ อกซาน่า กริโกริวา หญิงสาววัยอ่อนกว่า ไม่กี่เดือนต่อมาทั้งสองก็มีลูกสาวด้วยกัน แต่ในปีถัดมาข่าวการแยกทางก็ปรากฏ จากนั้น ไวโอเลต โควอล ดาราหนังโป๊ชาวโปแลนด์ ก็บอกกับสื่อว่าเธอคบหากับเมล กิบสัน โดนัลด์ ทรัมป์ ตกเป็นข่าวฉาวขณะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ เรื่องราวการนอกใจเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันหก ซึ่งตอนนั้นเขามีภรรยาแล้วคือเมลาเนีย ทรัมป์ แต่ก็ดอดไปเล่นกอล์ฟกับ สตรอมี่ แดเนียล ดาราหนังโป๊ เจนนิเฟอร์ คาปริอาติ อดีตนักเทนนิสอันดับต้นๆของโลก เคยคบหากับดาราหนังโป๊เดล ดาโบน โรเบิร์ต เดนีโร ดาราหนังโป๊ที่เขารู้จักในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือ ชาแมน ซินแคลร์ ความรักทั้งคู่ถูกเปิดเผยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากซินแคลร์ไปพัวพันกับคดีอาชญากรรม ทอมมี่ ลี อดีตมือกลองวงมอริสคู และอดีตสามีของพาเมล่า แอนเดอร์สัน เคยคบหากับเจนน่า เจมสัน ดาวโป๊ที่ได้ชื่อว่าเป็น Queen of Porn ของวงการ มาริลีน แมนสัน เป็นศิลปินเพลงอีกคนที่มีอะไรร่วมกับทอมมี่ ลี และเป็นคู่ขาคนโปรดของเจนน่า เจมสัน ทั้งสองคบกันนานถึง สาม เดือน เจมสันเล่าว่าแมนสันน่ากลัวเล็กน้อย แต่เขาก็เท่และน่าสนใจและสนุกสนาน แต่พอคบเป็นแฟนแล้วมันไม่เวิร์ก